สวัสดีครับ ติดตามคนดังหน่อยนะครับ สวัสดีครับ กับ ช่องโชคดี Channel นะครับแล้วก็ สวัสดีครับแล้วก็คุณยายฝันแม่นนะครับวันนี้ก็ได้มา ร่วมงาน หล่อ พระแผ่นดินนะครับ กับช่องนี้ครับติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโชคดี Channel ครับ กับช่องใหม่ครับสร้างบุญ Channel เหมือนกันนะครับ น้องใหม่เพิ่งคลอดมาใหม่ เพิ่งคลอดมาใหม่ติดตามยังไม่เยอะนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน ผู้ติดตามร้อยกว่าเองร้อยเก้า หนึ่งศูนย์เก้าอยากให้ได้ถึงพันเร็วๆอีกช่องหนึ่งฝากด้วยกันแล้วกันครับ โชค สร้างบุญ Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิธีการทางนู้นด้วยนะครับตอนนี้ก็เรามาดูเจ้าภาพโรงทานแต่ละท่านนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลย น้ำจิตน้ำใจ โอ้โหแม่ค้าคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับผม ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ ชิโมย กุ้ง กุ้งไก่โอ้ขอบคุณครับ นะครับมารับน้ำ จากคุณกุ้งไก่ได้นะครับลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่นะครับยานาทีโรนะครับ ไม่เชื่อ ไม่รู้แหละ <laughs> เจอนะครับ ทางนี้ก็ โรงทานเจ๊น้ำมนต์นะครับ โรงทานผู้ใหญ่ดนัยไหมทองนะครับ พรเทพธราชวัฒน์บ้านพันศรีครับ เจมนเจมนคนสวยครับ เจมนคนสวย มีลูกสาวสวยด้วยนะครับ โสดโสดครับ สนใจ
บอกโสดเดี๋ยวผัวมาเตะทำไง
นู่นทางนู่น <laughs> นู่นโสดโสดโสดครับ
เออเวลาจะมีพี่เคยวะ
โอ้โรงทานเยอะแยะเลยครับอนุโมทนากับโรงทานเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับ บัส ครับผม อ๋อนี่ครับ คุณแม่สาธุสาธุจากบ้านพันศรีนะครับ โดยการนำของ พี่ผู้ใหญ่ดนัยไหมทองนะครับโอ้ขอโทษ กับ แม่ผู้ใหญ่คนสวยของเราด้วย <laughs> เมื่อวานก็ได้มารำอะไรแห่พระแห่ เออ เออแห่รำพระธาตุเนาะเออสาธุอนุโมทนาด้วยครับ วันนี้ก็มาร่วม สมโภชอนุโมทนานะครับ ครับ ครับ เพิ่งรู้นะครับ จำแทบไม่ได้ ไม่ได้เจอกันหลายปีสหัสธมิกเคยอบรมที่วัดป่าตะโม <laughs> ว่าอายุคุ้นๆกันอยู่ไม่กล้าทัก <laughs> วัดป่าตะโม ครับเดี๋ยวเราไปดูพิธีทางนู้นแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาติดตามกันต่อจม นี่ครับโอ้บิน นี่ครับอนุโมทนากับ โรงทานเจ้าภาพทุกท่านด้วยกันแล้วกัน โอ้ นี่ครับ โรงทานเยอะแยะนะครับ โรงทานของ คณะศิษยานุศิษย์ขององค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสำรวน สำราญนะครับขอไป ธรรม ทุโรหลวงพ่อกล้วยนะครับเคยไปกล่าวนมัสการที่ท่านยังไม่ได้ละสังขารอยู่ในสมัยนั้น นะครับที่วัดป่า ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ประวัตินะครับความเป็นมาของ องค์พระพุทธสิรินาถนะครับภูมิวดลนะครับภูวดล พระ พระเพื่อแผ่นดินนะครับ องค์พระเพื่อแผ่นดินนะครับ พระพุทธเมตตา โอ้สาธุเลยมาร่วมพิธีหลายคนเหมือนกันครับหลายท่านเหมือนกัน
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
นี่ครับ รอ
นุ
มงเลยนะ
ภา เวนะสดาโสติภวันตุเต
จังหวะ
ยันตปุตานัง
โอ้ยังไงเนี่ยก็ ตุ๊ตุ๊เต้ยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่าน
ตีตีสลับไปพี่
ครับได้ได้เดี๋ยวให้ท่านอันนี้จบก่อน
เตสังอุปัตเวนะกันยาตโนทานังบาปะกานิวารณา
คนมาร่วมงานเยอะมากครับ
ตานุภาเวนันตวัตเตสังอุปัตเวนะกันยัง ทานังปะปะก
เยอะเหมือนกันนะครับ
นิวารณังปริตัสสะ
โอ้ฝนทำท่าจะตกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
นวัตเตสั
พระอาทิตย์
งอุปัตเว
โอ้ลมเย็น ดีเลย
ที่จบไปแล้วกับการสวดเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์ สิบรูปด้วย พระครูปัญญา เจ้าคณะตำบลวัด
สามรอบเนาะ
สิริชัยสองพระครู กิติคุณปุณกิจเจ้าคณะตำบลไทย พระครูโอภาสกิตติเจ้าวาดวัดเขาล้าน สี่พระครูโอภาสกิตโลเจ้าวาดวัดศรีปัญญารัตนาราม พระโอภาสเสมา มหาเถระสมรักยานธีโร เจ้าวาดสำนักเรียนเจ้าวาดวัดประทุมวันหกพระมหาสายศรีศิริมัญโยเจ้าวาดวัดศรี ญาณิปาโม จังหวัดสุรินทร์ หกพระธิการมนเทียนถาวโรเจ้าวาดวัดป่าวอ
สาธุ เสียงโด่งดัง <laughs> เหมือนดังของระฆังนี้เนาะ <coughs> สาธุ
แปด พระมหาสุรเดชสุทธิโภ เจ้าวาดวัดระเริงเลขานุการเจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิ
สาธุสาธุโอ้มาเยอะเด้อ
เก้าพระจำลองสุภัทโทวัดประทุมวัน สิบพระเกษมธรรมจาโร จังหวัดกำแพงเพชรสิบเอ็ด
ครับ นะครับ
พระธนพัฒน์กิติปัญโย
สาธุ
วัดป่านาแกสำนักเรียนพระปาติโมกข์
อดีตหลวงพ่อนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ
นี่คือรายนามพระสงฆ์ที่ทรงสมณศักดิ์ทรงเจริญพุทธมนต์
หลวง ปู่เป็นนะครับอิทธสโร
ส่วนปูนผสมรอในเด้อสักครู่จะได้
พระครูกิติ วรยานหลวงปู่น็อตนะครับ
นำ ประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็เจ้าภาพ
หลวงพ่อพุธนะครับ กตะทุโร
เพื่อเทปูนเป็นเงิน
แล้วก็ หลวงพ่อกล้วยครับ
เอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะถวาย
แต่ละรูปไม่อยู่แล้วนะครับแต่ละพระพุทธ
สังฆทานจตุปัจจัยไทยธรรมก็ ผสมรอเลยเร่งมือนิดหนึ่งเด้อตอนนี้ทำยังไง หรือจะถวายก่อนดีเอาถวายก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยให้ประธานสงฆ์ก็ต่อไปขอ จะได้ขานรายนามเจ้าภาพเข้าถวายจตุปัจจัยชุดที่หนึ่งเด้อญาติโยม
รูปเหมือน
สิบเอ็ดท่านด้วยกันประกอบไปด้วยหนึ่งคุณแม่สมบูรณ์นามวงศ์ประธานฝ่ายฆราวาสสองคุณแม่สมใจรวมทวีเจ้าภาพใหญ่สามคุณแม่คุณสุมนมานรวมทวีเจ้าภาพสี่คุณวรันทรรวมทวีเจ้าภาพห้าคุณนภาพรศาสตพันธ์หก
สาธุ ในพิธีการ
คุณภวัฒน์ศักดาพิญโย เจ็ดคุณประเสริฐมหันทวิมหันธนวิโรจน์แปดคุณยศพลไตรรัตน์เก้าคุณคำนวณตรงแก้วผู้ใหญ่บ้านตะกุยสิบคุณสุระมงคลกหกสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านตะแก้ว สิบเอ็ดคุณสุริยาคำคูณบ้านเนินสูงรอพร้อมกันก่อนเด้อญาติโยมท่านใดที่ได้ยินชื่อตัวเองเมื่อกี้เจริญพรเข้ามา นั่งประจำตามลำดับของตนเลยเพื่อที่จะได้เข้าถวายจตุปัจจัยเดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านตะกุยสักครู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนก่อน
ครับ ที่เจริญพระพุทธมนต์ก็ แล้วเสร็จนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านตะกุยไวๆเด้อ
สวัสดีครับ
<laughs> เหลืออีกกี่ท่านอีกหนึ่งท่านเนาะ
คุณแม่ไม่ได้เจอกันหลายปีครับ
ถ้าพร้อมกันแล้ว
อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ตากล้องอยู่ตรงไหนหลวงพี่ยอดหายจ่อย มิดซีรีเลยครับ
ยังแข็งแรงนะ
พร้อมหรือยังเนาะ อันเหลืออีกหนึ่งเหลือใคร คนลำดับที่เท่าไหร่ เอาพี่เสิร์ชอ่าพี่เสิร์ชหยุด